อู้ หนูไปกินข้าวมาหนูว่าไปหาพี่กี้มา หรือว่าหนูคือสายลับคนนั้น ล่าสุดงอแงดึงตัวม้ามาไลฟ์ คุกกี้ ปิดเสียงทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่พลอยเชิญคุกกี้ก็ได้
เขาบอกเพลงเศร้ามาก
เราหนึ่งเออเท่าไหร่แบบ
คุณยิ้มอะไรอ่ะ
ดูคลิป
อ๋อ ช็อต feel ปะ
<laughs>
พูดอ๋อ
ไม่อะไรทางที่เป็นแบบนี้ก็บอกเป็นคุกกี้หมด
อะไรอ่ะ มาม้า มาม้าดูพี่พลอยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ากี้อยู่ในไลฟ์พี่พลอยแล้ว มามาดูหน้ากี้ดิ <laughs>
อุ้ย ขอโทษนะครับขอไม่ขึ้นนะครับ เนียนเวอร์ อะไรคือเนียนเวอร์อ่ะ
ลูกเทวดา ดื้อมาก พี่เพิร์ลทุ่ม
คือคนที่เป็นเนียนเวอร์นี่คือ bot ใช่ไหมคะ คือเขาพิมพ์กันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวเขาจะรีบขึ้นแหละ สวัสดีค่ะน้องจิ๊บ คุกกี้แต่
กินดีๆนะ
เป็นมันดีเขาไม่กินกันปกติหรอ
พอเถอะว่าย สรุปม้ากดออกแล้วโอ้โหแรงมาก
<laughs> ไม่มาไม่ได้อยู่ของพี่พลอย
อยู่ ไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้
อยู่
กุ๊กกี้กินข้าวยังเนี่ย
เขากินไปตอน เย็นแล้วอ่ะ
แล้วพามาไปกินอะไรมา
นางบอกว่าไปวันอื่น แต่ที่บอกที่จะไปเขาใหญ่อ่ะ
อะไรนะ
นางจะไปเขาใหญ่ครับ
อืม
น่าจะไปนอนนู่น
พี่พลอยพลอยจะ react ลินไม่มีวันรักเมื่อไหร่ครับ เออ ปิดไปก่อนนะคะทุกคน
บีบีไปเปล่า
ไม่ไป
เขาไม่กล้าไปหรอก
พี่พลอยมัวแต่เก็บของบอกพี่กี้ไปนอนเถอะ อะไรอะอะไรของน้องอะ ปิ้ว ไม่ทันแล้วตังโมเขาไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ใช่ ก็ <laughs> ไม่เมนได้ทุกคนเมนได้เหมือนเดิม ถ้าแค่มันแปลกไหม ไม่กำลังคิดว่าเขาเป็นบอทหรือเปล่า
แล้ววิกกี้ไปไหมไม่ค่ะมี
<laughs>
วิกกี้ลองไปเรียกมาคุยกับพี่พลอยอยากเห็นอะโอ้โห
คือน้องเขาอาจจะย้ายช่องแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้มีน้องเข้ามาพิมพ์ว่าพี่พลอยมัวแต่เก็บของ ให้พี่กี้ไปนอนเถอะ
คืออะไรอะ
ไม่รู้น้องก็เลยปิวไปแล้ว
ของอะไร
ก็ใช่ไงไม่รู้ น้องก็เลยปิวไปแล้ว
<laughs> อย่าบอกนะปิวมาช่องนี้
ไม่รู้ปิวไปแล้ว ทุกคนแล้วคนในนี้บอกว่าไม่กล้าพิมพ์อะไรเลย
ระวัง
ย้ายช่องจริงค่ะอ๋อ
ย้ายมาอยู่นี่หรอไม่ใช่
ใช่น้องเขาไม่ย้ายไปอยู่นู่น
ยังไม่พิมพ์มาเลย ฟิวมาช่องนี้จริงเหรอ ลงกี่ทุ่มงับอีกสักพักเลยครับ
อืม
อืมพิมพ์มาแล้วเหรอ
วันหยุดเด็กเยอะโอเคเข้าใจได้ แต่ก็ไม่ get อยู่ดี
คนไหนอ่ะ พิมพ์แล้วโปรไฟล์สีฟ้าฟ้า ไว้อะไรรอน้องพิมพ์ใหม่
<laughs> น้องบอกว่า
คนนี้
อดดูหมด
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ what's this toss what
อ๋อเห็นแล้ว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 
toss ทาร์ทอสหรือทาร์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบคุณครับ ขออนุญาตเมนได้ไหมคะเมนได้ โหทุกคนอะ
อ๋อที่พิมพ์ว่าไปนอนที่โรงพยาบาลนะพ่อนะใช่ไหม
แป๊บนึงนะคะดูของสวยๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวมา